แน่มองอยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้ามองอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอะไรบางอย่างให้ทุกคนได้ฟังกันไปฟังกันเลย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นคณะสายศิลป์คณะหนึ่งที่ตั้งอยู่บนพื้นที่วิทยาเขตศาลายา โดยมีการเรียนการสอนทั้งหมด สาม หลักสูตรด้วยกัน ประกอบไปด้วยหลักสูตรไทย หลักสูตรภาษาอังกฤษ และหลักสูตรจีนซึ่งเป็นหลักสูตรน้องใหม่ และมากไปกว่านั้นนะครับ คณะศิลปศาสตร์ยังเป็นคณะหนึ่งที่ถูกจัดตั้งขึ้นอยู่บนทำเลของมหาวิทยาลัยสายสุขภาพ และเปรียบเสมือนคณะที่คอยสร้างรอยยิ้ม ปลอบประโลมมหาวิทยาลัย ซึ่งมุ่งเน้นแต่หลักวิชาการ ให้ได้ผ่อนคลายกันทั่วหน้า ซึ่งมีกิจกรรมใหญ่หรือกิจกรรมหลักๆ ก็คือกิจกรรมรักน้อง หรือแม้แต่งานพิธีการที่ใช้การเสริมสร้างของทีมสันทนาการไปช่วยเหลือนั่นเอง ถ้าใครๆอยากรู้หรอกว่าที่เนี่ยเรียนยังไงสอนยังไง ให้เข้ามาเจอกันได้ที่งาน Open House มหิดลในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ และอย่าลืมมาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย